โอเคครับ สวัสดีครับ นักเรียนชั้นม.6 ทุกคนวันนี้ก็เป็นชั่วโมงสุดท้ายของสัปดาห์ใช่ไหมครับ ที่เราจะเรียนในเนื้อหาประวัติศาสตร์ไทยกัน ก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายของ ใกล้ๆสุดท้ายของบทนี้เนาะก็คือไทยกับการเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สอง เดี๋ยวสักครู่นะทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกัน เดี๋ยวเราจะมาดูวิดีโอกันก่อนเนาะเรื่องของสงครามโลกครั้งที่สอง สักครู่นะครับทุกคน เดี๋ยว share screen ให้ ตอนนี้ทุกคนเห็นหน้าจอไหมเอ่ย
เห็นค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวมากดเริ่มกันเนาะ
เรื่องราวสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไปก่อนหน้านี้
ได้ยินเสียงไหม
จะเห็นได้เลยว่า
โอเคครับผมเดี๋ยวมาเริ่มดูวิดีโอกัน แป๊บหนึ่งนะเพื่อน โอเคครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้บทสรุปเรื่องราวสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไปก่อนหน้านี้ จะเห็นได้เลยว่ามนุษย์โลกเราได้ก่อความรุนแรง และส่งผลกระทบมากมายแค่ไหน แต่เรื่องที่น่าเศร้าไปกว่านั้นคือ มันไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ่งที่ตามมาคือ ฝ่ายผู้แพ้โดนกดขี่จากฝ่ายผู้ชนะ และเกิดการทำสนธิสัญญาต่างๆ มากมาย ซึ่งเรียกได้ว่าผลจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนี้ เป็นเหมือนชนวนเหตุที่ก่อให้เกิดสงครามโลกปะทุขึ้นมาอีกรอบจนได้ แต่ขอเกริ่นก่อนเลยนะคะว่า สงครามโลกครั้งที่สองนี้ วุ่นวายกว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอย่างมาก เพราะเป็นการรบที่บานปลาย และมีคู่สงครามอยู่ทั่วโลกเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเราจะสรุปเหตุการณ์ให้พอเห็นภาพ และบางเหตุการณ์ที่สำคัญในบางส่วนกันค่ะ หลังจากสงครามจบลง ฝั่งที่เป็นฝ่ายแพ้ก็ต้องยอมจำนนทำตามสิ่งที่ฝ่ายชนะตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมามากมาย เช่น ประเทศฝั่งมหาอำนาจ อย่างประเทศออสเตรีย ฮังการี เสียดินแดน จนเกิดเป็นประเทศใหม่คือ ออสเตรีย ฮังการี เชโกสโลวาเกีย ยูโกสโลเวีย ประเทศเยอรมันต้องเสียค่าปฏิกรรมสงครามเป็นจำนวนมหาศาลมาก รวมถึงการโดนจำกัดจำนวนทหาร และประเทศผู้แพ้สงคราม ถูกบังคับให้ทำสนธิสัญญา เช่น สนธิสัญญาแวร์ซายทำกับประเทศเยอรมัน สนธิสัญญาตรีอานองทำกับประเทศฮังการี หรือสนธิสัญญาเนยีทำกับประเทศบัลแกเรียเป็นต้น ส่วนทางฝั่งฝ่ายชนะก็เรียกได้ว่าอู้ฟู่เลยทีเดียว เพราะสนธิสัญญาต่างๆเหล่านี้ได้เอื้อประโยชน์ของฝั่งตนอย่างเต็มที่ สำหรับสนธิสัญญาแวร์ซายที่กล่าวไปข้างต้น เชื่อว่าเป็นสนธิสัญญาที่ได้ยินกันบ่อยที่สุด เพราะเป็นสนธิสัญญาที่ทำให้เยอรมันรู้สึกไม่พอใจ จากการกดดันและไม่มีความเป็นธรรมต่างๆ นานา แม้แต่ประเทศอิตาลีที่อยู่ฝั่งเดียวกับผู้ชนะ ก็รู้สึกขัดผลประโยชน์ และมองว่าตัวเองกลับไม่ได้ประโยชน์อะไรกับศึกครั้งนี้เท่าที่ควร สนธิสัญญานี้เอื้อประโยชน์ให้กับบางประเทศเท่านั้น ด้วยความไม่พอใจต่อการกดขี่ข่มเหงจากฝั่งชนะ และเรื่องผลประโยชน์ที่ไม่ได้ตามต้องการ ประชาชนเยอรมันตกอยู่ภายใต้ความสิ้นหวังและกดดันจากฝั่งผู้แพ้ ทุกอย่างจึงค่อยๆสะสมและกำเนิดผู้ชายที่ชื่อว่าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ในตอนนั้นเป็นยุคที่เผด็จการเฟื่องฟู อดอล์ฟ ฮิตเลอร์จึงเริ่มมีบทบาทมากกับชาวเยอรมันที่กำลังสิ้นหวังอยู่ สามารถปลุกระดมให้ประชาชนลุกฮือขึ้นมา โดยวิธีการโฆษณาชวนเชื่อ เพื่อปลุกใจว่าเราจะได้รับอิสระและไม่ยอมโดนกดขี่อีกต่อไป เราจะทำให้ประเทศเยอรมันกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง ในทางเดียวกัน ประเทศอิตาลีมีนายทหารชื่อว่ามุสโสลินีพยายามผลักดันอิตาลีให้มีอำนาจในทวีปยุโรป โดยใช้ระบอบเผด็จการ เมื่อเยอรมันเห็นอย่างนั้น จึงใช้ระบบปกครองแบบเดียวกับประเทศของตัวเอง เยอรมันเริ่มทำการเปิดฉากและยึดดินแดนของตัวเองคืน หลังจากที่เสียไปให้กับฝั่งผู้ชนะ เมื่อเป็นเช่นนั้น อังกฤษและฝรั่งเศสที่เป็นผู้คุมกฎของโลก จึงได้ใช้กฎสันนิบาตเจรจากับฝั่งเยอรมัน แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผล เยอรมันยังคงทำการรุกรานดินแดนอื่นๆอย่างต่อเนื่อง เมื่อเวลาผ่านไป อังกฤษเห็นว่าประธานาธิบดีในปัจจุบันไม่มีความเด็ดขาดพอในการจะควบคุมสถานการณ์ จึงได้เรียกร้องให้ทำการเปลี่ยนผู้นำ จนได้เซอร์วินตันเชอร์ชิลขึ้นมาแทน ซึ่งเป็นบุคคลที่ชาวอังกฤษยกย่องให้เป็นวีรบุรุษสงครามโลกเลยทีเดียว เยอรมันก็ยังคงบุกรุกดินแดนอื่นอย่างต่อเนื่อง จนลุกล้ำถึงเขตประเทศโปแลนด์ เนื่องจากดินแดนส่วนหนึ่งของโปแลนด์ก็เคยเป็นของเยอรมัน ซึ่งพอมาถึงจุดนี้ยิ่งทำให้สถานการณ์ต่างๆแย่ลง ฝั่งอังกฤษและฝรั่งเศสเกิดความไม่พอใจขึ้น ดังนั้นทั้งเรื่องการสูญเสียผลประโยชน์และเหตุผลหลายๆอย่างทำให้ทั่วโลกประกาศสงครามกันอีกครั้ง และแบ่งเป็นสองฝ่ายเช่นเดิม กลุ่มแรกคือกลุ่มสัมพันธมิตร ได้แก่ อังกฤษ ฝรั่งเศส โปแลนด์ สหภาพโซเวียต กลุ่มที่สองคือกลุ่มอักษะ ได้แก่ เยอรมัน อิตาลี และญี่ปุ่น ในขณะเดียวกันทางฝั่งเอเชียเองก็ไม่ได้น้อยหน้าเพราะในสงครามโลกครั้งที่สองประเทศที่มีบทบาทที่สุดก็คือประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเข้าร่วมรบกับกลุ่มอักษะและทำการล่าอาณานิคมเหมือนกันโดยเริ่มจากการบุกรุกรอบๆประเทศจีนและรุกลามไปประเทศอื่นๆซึ่งในช่วงนี้ล่ะค่ะที่ทางญี่ปุ่นก็ใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านด้วยเช่นกันถ้าจะพูดให้นึกภาพออกง่ายๆก็คือเรื่องละครคู่กรรมที่เพื่อนๆน่าจะเคยได้ชมกันบ้างโกโบริทหารญี่ปุ่นที่หลงรักกับอังสุมาลินสาวไทยซึ่งในบทละครนี้ก็คือในช่วงเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองนี่เองค่ะ การลุกล้ำดินแดนต่างๆของญี่ปุ่นทำให้ฝ่ายอเมริกาไม่พอใจ อเมริกาจึงใช้วิธีการหยุดการส่งออกน้ำมันและทรัพยากรให้ญี่ปุ่นเพื่อเป็นการเตือนให้หยุดการกระทำเหล่านี้แต่ญี่ปุ่นก็ยังคงไม่ยอมแถมยังตอบโต้อเมริกาหนักขึ้นด้วยการบุกรุกและล่าอาณานิคมเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องและเหตุการณ์สำคัญเลยก็คือการโจมตีฐานเรือของอเมริกาหรือ Pearl Harbor ซึ่งการโจมตีครั้งนี้เหมือนเป็นการไปกระตุกหนวดเสือครั้งใหญ่เลยทีเดียวจึงเกิดมวยศึกครั้งใหญ่อีกคู่ที่ประกาศสงครามอย่างชัดเจนระหว่างอเมริกาและญี่ปุ่น ระหว่างนั้นทางฝั่งยุโรปเยอรมันได้โจมตีรัสเซียอย่างหนักจนเรียกได้ว่าเกือบเก็บชัยชนะได้แล้วแต่เนื่องจากสภาพอากาศของประเทศรัสเซียที่มีความหนาวเย็นมากๆซึ่งคนประเทศอื่นที่ไม่คุ้นเคยและปรับตัวกับสภาพอากาศไม่ได้จึงทำให้ฝั่งเยอรมันพ่ายแพ้ไปหลังจากเหตุการณ์นี้ทำให้กลุ่มอักษะเริ่มอ่อนกำลังลงและมุสโสลินีผู้นำการรบของอิตาลีถูกสังหารทำให้กลุ่มอักษะพ่ายแพ้ต่อกลุ่มสัมพันธมิตรในที่สุดและฮิตเลอร์ก็รับความพ่ายแพ้ไม่ได้จึงได้ฆ่าตัวตายตามไปในที่สุด ขณะที่ฝั่งยุโรปฝ่ายสัมพันธมิตรได้รับชัยชนะเป็นที่เรียบร้อยญี่ปุ่นหนึ่งเดียวในกลุ่มอักษะที่ยังทำการรบอยู่ในฝั่งเอเชียก็ยังคงไม่ยอมแพ้และเดินหน้ารบกับอเมริกาอย่างต่อเนื่องทั้งสองฝ่ายต่างตอบโต้กันไปมาจนอเมริกาพยายามยื่นข้อเสนอให้ทางญี่ปุ่นให้ยอมแพ้แต่ญี่ปุ่นก็ยังคงแข็งกล้าและไม่ยอมรับข้อเสนอใดๆทั้งสิ้นอเมริกาจึงได้สร้างประวัติศาสตร์ให้กับชาติญี่ปุ่นคือการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ครั้งแรกและลูกแรกของโลกคือระเบิดลิตเติ้ลบอยใส่เมืองฮิโรชิมะส่งผลให้พลเมืองเสียชีวิตทันที 70,000 คนและหลังจากนั้น 3 วันต่อมาอเมริกาก็ได้ทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ลูกที่ 2 ชื่อว่าแฟตแมนใส่เมืองนางาซากิสำหรับเมืองนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตทันที 74,000 คนและทยอยเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆรวมทั้งสองเมืองมากกว่า 400,000 คนจากนั้น 6 วันต่อมาทำให้ประเทศญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงครามโลกครั้งที่ 2 ต่อฝ่ายสัมพันธมิตรเช่นเดียวกัน โดยคนญี่ปุ่นจะเรียกผู้รอดชีวิตจากระเบิดครั้งนี้ว่าฮิบาคุชะ ซึ่งฮิบาคุชะเหล่านี้ต้องเจอกับโรคร้ายต่างๆมากมายตามมา ทั้งมะเร็ง คลอดลูกพิการ ผมร่วง ฟันหลุด และบางคนก็ยังถูกขับไล่จากชาวบ้าน เพราะรู้สึกรังเกียจกลัวแพร่เชื้อเป็นโรคติดต่อ ความเสียหายจากการระเบิดครั้งนี้ จึงสร้างบาดแผลลึกให้กับชาวญี่ปุ่น หลังจากนั้นญี่ปุ่นจึงมีนโยบายการต่อต้านเกี่ยวกับอาวุธนิวเคลียร์จนถึงปัจจุบัน และนี่คือเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองเรียกได้ว่าในช่วงนี้คือความวุ่นวายของมนุษยชาติเลยทีเดียว
โอเค
เพราะสร้าง
จบแล้วเนาะประมาณนี้นะครับก็เนื้อหาคร่าวๆของสงครามโลกครั้งที่สองเนาะเดี๋ยวมาสเตอร์ขออนุญาตแชร์สไลด์ก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเคจากการที่เราดูวิดีโอเมื่อกี้ใช่ไหมสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมันเป็นผลพวงจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนาะจากประเทศที่แพ้สงครามก็คือเกิดขึ้นในยุโรปก่อนจากที่เยอรมันเนี่ยแพ้สงครามแล้วต้องเซ็นสนธิสัญญาอะไรต่างๆที่มันเริ่มไม่เป็นธรรมมันเลยทำให้อดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ยขึ้นมาใช่ไหมขึ้นมาแล้วก็ปลุกเขาเรียกว่าความเผด็จการขึ้นมาเพื่อปลุกเร้าประชาชนเนี่ยให้รู้สึกแบบว่ามีความแบบ ประเทศตัวเองเนี่ยยิ่งใหญ่มากแล้วก็พัฒนาเรื่องของทางทหารอะไรแล้วก็ไปบุกยุโรปจนกระทั่งไปบุกเจอโปแลนด์ที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่เก่าที่ตัวเองเคยมีใช่ไหมทำให้อังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ยเป็นไงไม่พอใจ ก็เลย นั่นแหละเกิดสงครามระหว่างกันก็เกิดเป็นฝ่ายอักษะใช่ไหมกับฝ่ายพันธมิตรก็คือฝ่ายพันธมิตรก็มีอังกฤษฝรั่งเศสโปแลนด์ใช่ไหมตอนแรกแล้วก็จะมีอิตาลีมุสโสลินีเหมือนกันที่เป็นอะไรนะเผด็จการเช่นเดียวกันกับอดอล์ฟฮิตเลอร์แล้วก็ นั่นแหละอาสาก็จะเป็นเยอรมนีกับอิตาลีเนาะส่วนฝั่งเอเชียญี่ปุ่นก็เช่นเดียวกันญี่ปุ่นหลังจากปฏิวัติเมจิขึ้นมาเนี่ยก็เริ่มมีการ ปลุกความแบบ ยิ่งใหญ่ เริ่มหาอาณานิคมพูดง่ายๆเริ่มบุกรุกเกาหลีบุกรุกจีนใช่ไหมที่เราเห็นในปัจจุบันเขาก็ยังมีความขัดแย้งอยู่จากเรื่องที่ญี่ปุ่นทำไว้ในอดีตเนาะแล้วก็ไปที่รัสเซียเหมือนกันกับเยอรมันเลยประมาณนี้ญี่ปุ่นก็ได้ทำสิ่งที่เขาเรียกว่าโหดร้ายเนาะกับคนในภูมิภาคบริเวณนั้นที่เราอาจจะเคยเจอเนาะอย่างเช่นสงครามนานกิงอะไรประมาณนี้หรือว่าการเกณฑ์ผู้หญิงไป กระทำต่างๆที่มันก็เป็นสิ่งที่เป็นตาบาปของญี่ปุ่นเนาะที่ ทำเอาไว้ประมาณนี้ส่วนของประเทศไทยเราก็จะมาพูดกัน ประเทศไทยกับการเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองเนาะ ตอนแรก อ๋อเมื่อกี้มาสเตอร์ยังพูดไม่จบก็คือ อักษะก็เลยมีตัวเพิ่มขึ้นมาก็คือญี่ปุ่นใช่ไหมทีนี้ ญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มละลานไปทั่วแล้วอเมริกาก็เริ่มเขาเรียกว่าไม่พอใจก็เลยมีการกีดกันญี่ปุ่นในเรื่องของน้ำมันต่างๆทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยมีปัญหาในเรื่องการ ขับเคลื่อนกองทัพนั่นแหละพูดง่ายๆแต่ถามว่าญี่ปุ่นแคร์ไหมก็ไม่แคร์ที่อเมริกากีดกันเนี่ยก็เลยไปถล่มอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์เขาใช่ไหมก็เลยทำให้อเมริกาเนี่ยต้องเข้าร่วมสงครามร่วมกับฝ่ายพันธมิตรด้วยประมาณนี้ทีนี้มาดูของประเทศไทย ประเทศไทยตอนแรกนะครับก็วางตัวเป็นกลางก่อนเนาะ ภายหลัง จากที่ญี่ปุ่นเนี่ยบุกเข้ามาในประเทศไทยก็เลยทำให้ประเทศไทยเนี่ยต้องจำยอมรับเป็นฝ่ายอักษะก่อน ซึ่งภายหลังประเทศไทยก็พูดง่ายๆก็เหมือนอยู่เป็นใช่ไหม มีฝ่ายที่เขาเรียกว่าเสรีไทยที่ต่อต้านรัฐบาลไทยในตอนนั้นที่เข้าร่วมฝ่ายอักษะกับญี่ปุ่นแอบทำงานลับๆอะไรประมาณนี้ ก็เลยทำให้ใช้มาเป็นข้อเขาเรียกว่า จะใช้คำอะไรดีใช้เป็นข้อที่ว่าเอามาเป็นเหตุผลในการบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยเราน่ะอยู่กับพันธมิตรมาก่อนแต่ว่าต้องจำยอมญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้สุดท้ายประเทศไทยก็กลายเป็นฝ่ายพันธมิตรหลังจากจบสงครามก็เลยกลายเป็นประเทศที่ไม่ได้แพ้สงครามไปกับญี่ปุ่นพูดง่ายๆเนาะอันนี้คร่าวๆเดี๋ยวเราจะมาเริ่มพูดกันในสไลด์เนาะโอเคครับผม มาเริ่มกันนะ อย่างแรกถามก่อนว่าในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเป็นช่วงที่ตรงกับพระมหากษัตริย์องค์ใด คิดว่าใครคิดว่า รัชกาลที่8ยกมือขึ้น ให้ยกมือลองดูใครคิดว่าเป็นรัชกาลที่8ถ้าเป็น7ล่ะใครคิดว่าเป็น7มีดีดี้เนาะดีดี้คนหนึ่งมีใครคิดว่าเป็น7อีกไหม9เหรอครับ9ใครคิดว่าเป็น9ใครคิดว่าเป็นรัชกาลที่9โอเค ส่วนใหญ่ คิดว่าเป็น7เนาะแต่จริงๆแล้วในสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยตรงกับช่วงรัชสมัยของรัชกาลที่8นะครับรัชกาลที่8ก็เป็นเกือบช่วงท้ายๆของ รัชกาลที่8เช่นเดียวกันเพราะว่ารัชกาลที่8ก็สวรรคตในปี 2488 เช่นเดียวกันประมาณนี้เนาะ ทีนี้ต่อมาด้วยความที่ประเทศเราได้เปลี่ยนการปกครองเป็นประชาธิปไตยแล้วดังนั้นก็ต้องมีนายกรัฐมนตรีถูกไหม คิดว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนไหน ใครคิดว่าเป็นจอมพลป.พิบูลสงครามยกมือขึ้นครับผม ดีดีมีใครอีกใครคิดว่าเป็นจอมพลป.ลองตอบมาดูลองตอบมาดู ใครคิดว่าเป็นจอมพลป.โอเคต่อมาใครคิดว่าเป็นปรีดีพนมยงค์ครับใครคิดว่าเป็นปรีดีพนมยงค์ มีไหม เงียบกริบ โอเคสุดท้ายใครคิดว่าเป็นจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ครับ ใครคิดว่าเป็นจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ โอเคเฉลยเนาะเฉลย คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นก็คือจอมพลป.พิบูลสงครามเนาะจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งปรีดีพนมยงค์ตอนนั้นก็เป็นผู้สำเร็จราชการแทน รัชกาลที่8รัชกาลที่8ส่วนจอมพลสฤษดิ์เนี่ยคือตั้งแต่ปี 2500 นะตั้งแต่ปี 2500 เป็นต้นมา จอมพลป.ก็มีผลงานโดดเด่นเนาะในช่วงนั้นในเรื่องของการปลูกฝังความเป็นไทยใช่ไหม ประมาณนั้น โอเคครับผมอันนี้ที่มาสเตอร์พูดไว้เนาะก็คือสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมันเกิดขึ้นในยุโรปก่อนในปี 2482 แต่ว่ารัฐบาลไทยของเราเนี่ย ไม่ได้เข้าร่วมกับฝั่งไหนเลยตอนนั้นก็คือดำเนินนโยบายที่เรียกว่าเป็นกลางเนาะดำเนินนโยบายที่เรียกว่าเป็นกลาง ต่อมา ญี่ปุ่นที่มาสเตอร์พูด ญี่ปุ่นได้เข้าไปโจมตีอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์เนาะทำให้อเมริกาเนี่ยต้องไปประกาศสงคราม กับญี่ปุ่นก็คือฝ่ายอักษะ แล้วก็เข้าร่วมกับฝ่ายพันธมิตรก็คืออังกฤษเนาะ ทำให้เมื่ออเมริกากับญี่ปุ่นเนี่ย ประกาศสงครามกันแล้วเนี่ยเกิดสงครามที่เรียกว่าสงครามมหาเอเชียบูรพา สงครามมหาเอเชียบูรพา ญี่ปุ่นก็เริ่ม ขยับลงมาข้างล่างก็คือบริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราจากแต่เดิมบุกฝั่งจีนใช่ไหมเกาหลีรัสเซียอะไรประมาณนี้ แล้วก็ตีฝั่งฐานทัพของอเมริกาด้วย ญี่ปุ่นก็เคลื่อนลงมาที่ข้างล่างลงมา โดยตอนแรกเนี่ยครับ ก็มีบุกแถบเวียดนามแถบกัมพูชาแถบลาวด้วยแล้วก็มาขอที่ไทยด้วยขอที่ไทยเนี่ย มาขอรัฐบาลไทยให้เป็นทางผ่าน ลงมาประมาณที่ไทยมาขอให้ไทยเนี่ยเป็นทางผ่านเพื่อจะไปบุกดินแดนที่เป็นอาณานิคมของอังกฤษก็คือเมียนมาอินเดียเนี้ยต่อไป ประมาณนี้มาขอให้ไทยเป็นทางผ่านพูดง่ายๆ ประเทศไทยตอนนั้นเนี่ยก็ ยังดำเนินนโยบายเป็นกลางอยู่เนาะถ้าเกิดรับเขาเข้ามาเนี่ยก็เหมือนว่าเราเข้าร่วมเขาใช่ไหมก็เลยขอยับยั้ง แล้วก็เลยมีการเขาเรียกว่าตอบโต้ระหว่างกัน ตอบโต้ระหว่างกันใน ตอนที่ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบก นี้เป็นรูปทางรถไฟสายมรณะใช่ไหม อันนี้คือสิ่งที่ญี่ปุ่นต้องการมาเนาะในประเทศไทยเราก็คือต้องการมานั่นแหละ เป็นทางผ่านเข้าสู่ประเทศอาณานิคมอย่างเช่นพม่าใช่ไหมก็คือสร้างทางรถไฟเนี้ยจากกาญจนบุรีไปถึงพม่าเลยตอนนั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยเส้นทางรถไฟนี้ก็ไม่ได้ไปถึงพม่าแล้วก็มีการรื้อไปแล้วเนาะมีการรื้อไปแล้วเส้นทางที่เชื่อมไปที่พม่า อันนี้ใครเคยไปเที่ยวกันบ้าง เขาบอกว่าอะไรนะ1ไม้หมอนรถไฟเท่ากับ1เชลยศึกใช่ไหมก็เป็นเชลยศึกที่ทหารญี่ปุ่นเนี่ยเกณฑ์มาจาก ฝ่ายสัมพันธมิตรนั่นเองประมาณนี้ การยกพลขึ้นบกใช่ไหมตอนแรกมาขอก่อนว่าประเทศไทยเราขอผ่าน ประเทศเราไปได้ไหมเธอไปได้ไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าคนไทยเนี่ยเป็นยังไง เป็นกลางอยู่ก็เลยยังไม่พร้อมที่จะรับไปทีนี้ กลับกลายเป็นว่าเราไปบอกเขาไม่พร้อมมันก็ไม่ได้ใช่ไหมเขามาถึงแบบใกล้ประตูบ้านแล้วเขาก็บุกขึ้นมาเลย บุกขึ้นมาที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ประจวบชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราชสงขลาและปัตตานีก็คือจังหวัดที่เป็นแถบไอ้นี่เลย ใกล้อ่าวไทยทั้งสิ้น ใกล้ทะเล ทีนี้รัฐบาลไทยมันก็ไม่พร้อมเนาะก็เลยต้อง ยังไงเขามาขนาดนี้แล้วก็ต้องยอมรับแล้วแหละ ยอมรับเข้าร่วมกับฝ่ายญี่ปุ่นก็เลยพูดง่ายๆว่าตอนนั้นประเทศไทยก็เป็นฝ่ายอักษะนั่นเอง เป็นฝ่ายอักษะเนาะตอนแรก ระหว่างที่ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกเนี่ยก็ได้ปะทะกับกลุ่มทหารเนาะที่เขาเรียกว่า ยุวชนทหารตอนนั้นกองทัพเรือเราก็ เขาเรียกว่าค่อนข้างกิจเนาะตอนที่เขายกทัพมาเนี่ยไม่รู้ว่าไปไหนกันก็เป็นพวกกลุ่มยุวชนทหารเนี่ยช่วยกันป้องกัน ดินแดนประมาณนี้ ทีนี้เมื่อประเทศไทยเราใช่ไหมครับเริ่มเขาเรียกว่าเข้าร่วมกับญี่ปุ่นเนี่ยที่เรียกว่าฝ่ายอักษะแล้วก็ทำให้กลุ่มคนไทยบางส่วนเนี่ย เกิดความไม่พอใจ เกิดความไม่พอใจก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมาที่เรียกว่าขบวนการเสรีไทย ขบวนการเสรีไทยก็คือเป็นกลุ่มที่เข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรนั่นเอง ซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มคนไทยในต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศในกลุ่มสัมพันธมิตรเนาะก็คืออเมริกาหรืออังกฤษ ในประเทศไทยเองเราก็มี คนที่อยู่ในอเมริกาเนี่ยก็แกนนำเลยนะครับก็คือหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช อัครราชทูตไทยประจำกรุงวอชิงตันดีซีเนาะเป็นแกนนำส่วนกลุ่มคนไทยในอังกฤษ ก็คือ แป๊บหนึ่งนะครับ หม่อมอะไรนะเขาเรียก อันนี้ขออภัยมาสเตอร์ดูไอ้ชื่อตรงนี้ไม่ออกเขาชื่อว่าอะไรนะสุภวัฒน์วงศ์สนิทสวัสดิวัฒน์เนาะเป็นแกนนำในอังกฤษขออภัยทุกคนด้วยนะครับทีนี้กลุ่มคนไทยในประเทศเราผู้นำก็คือนายปรีดีพนมยงค์นั่นเองซึ่งก็เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในตอนนั้น อันนี้ก็คือขบวนการเสรีไทยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาสเตอร์จะส่งเขาเรียกว่าอะไรนะสไลด์เข้าไปให้เนาะเอาไว้เขียนย้อนหลัง เอาไว้เขียนย้อนหลังนะครับแต่เดี๋ยวจะให้แต่ที่จะให้ส่งชั่วโมงนี้จะเป็นเลคเชอร์ชั่วโมงที่แล้วเนาะที่มาสเตอร์ลืมอัพให้ โอเคครับผมทีนี้กลุ่มเสรีไทยเนี่ยเขามีการปฏิบัติการยังไงก็คือการปฏิบัติการของเสรีไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น ไปอย่างลับๆเนาะเป็นไปอย่างลับๆโดยการช่วยเหลือฝั่งฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยมาตลอดเลยเพื่อแล้วก็มีการต่อต้านญี่ปุ่นต่างๆนานาเนาะ ซึ่ง ขบวนการลับๆเนี่ยเช่นอะไรบ้างเช่นการคัดเลือกทหารตำรวจหรือว่าพลเรือนต่างๆไป ฝึกอาวุธฝึกอาวุธกับ กองกำลังของอังกฤษในอินเดียแล้วก็ศรีลังกา ฝึกอาวุธที่อินเดียแล้วก็ศรีลังกาเนาะ ส่วนในประเทศไทยก็มีค่ายลับอยู่หลายจังหวัดเลย มีค่ายลับๆของเสรีไทยเนี่ยอยู่หลายจังหวัดแต่ว่าระหว่างปฏิบัติการเนี่ยก็ไม่เคยปะทะกันเลยนะครับกับทหารญี่ปุ่นไม่เคยปะทะกันเลยจนกระทั่งว่าทหารญี่ปุ่นยอมแพ้เนาะจากการที่ถูกอะไรนะ นิวเคลียร์ใช่ไหมครับนิวเคลียร์ จากสหรัฐอเมริกาเนาะประมาณนี้และญี่ปุ่นแพ้สงครามแล้วก็ถอนกำลังออกจากประเทศไทยไป แล้วหลังสงครามล่ะ การที่ญี่ปุ่นมาในประเทศไทยอย่างเงี้ยแสดงว่าและเรารัฐบาลไทยก็เข้าร่วมกับฝ่ายอักษะแล้วใช่ไหมดังนั้นเมื่อจบสงครามญี่ปุ่นแพ้เราก็ต้องแพ้ลงไปด้วยถูกไหม เราก็ต้องแพ้ไปด้วย แต่ว่านั่นแหละอย่างที่มาสเตอร์บอกว่าประเทศไทยก็มีเหตุผลใช่ไหมมีเหตุผลในตอนนั้นก็คือเรื่องของขบวนการเสรีไทยเอามาใช้เนาะเอามาใช้เป็นเหตุผล อันนี้เป็นรูปขบวนการเสรีไทยนะครับในตอนที่สวนสนาม หลังจากที่ เขาเรียกว่าชนะสงคราม การมีเสรีไทยทำให้ประเทศไทยเนี่ยไม่แพ้สงครามไปกับฝ่ายอักษะกลายเป็นว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่กับสัมพันธมิตรมาตลอดประมาณนี้เนาะ หลังสงครามนายปรีดีพนมยงค์ใช่ไหมครับหัวหน้าเสรีไทยในตอนนั้นน่ะก็ได้ออกมาประกาศสันติภาพ ถือว่าประเทศไทยเนี่ยเขาเรียกว่า ไม่ได้มีสงครามกับอังกฤษแล้วก็สหรัฐอเมริกา เพราะว่าเราเนี่ยได้สนับสนุนมาโดยตลอดโดยใช้ขบวนการเสรีไทยเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเนี่ยก็ได้เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีการเจรจากับฝ่ายสัมพันธมิตรเนาะในเรื่องของเสรีไทยนี่แหละทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยไม่ตกเป็นประเทศที่แพ้สงคราม ไม่ตกกับเป็นประเทศผู้แพ้สงคราม ก็เลยทำให้ เราเนี่ยได้เข้าร่วมกับองค์การสหประชาชาติด้วยนะครับกับประเทศที่ชนะเนาะ อ่ะจึงกล่าวได้เนาะอย่างสรุปว่า ขบวนการเสรีไทยเนี่ยมีส่วนสำคัญเนาะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเรารอดพ้นจากการเป็นผู้แพ้สงคราม รอดพ้นจากการเป็นผู้แพ้สงครามแล้วก็สามารถรักษาเอกราชและอธิปไตยได้ ประมาณนี้นะครับในเรื่องของสงครามโลกครั้งที่สองกับประเทศไทย โอเค เดี๋ยวแชร์ให้เลยนะครับ ถ้ากล่าวโดยสรุปใช่ไหมรวมๆก็อย่างที่มาสเตอร์พูดเนาะตอนแรกประเทศไทยก็อยู่โดดเดี่ยวใช่ไหมตอนที่มีสงครามเกิดขึ้นในยุโรปแต่กระทั่งว่าญี่ปุ่นเข้ามา ก็เลยต้องทำให้จำยอมเข้าร่วมกับญี่ปุ่นเพราะว่าเขายกคนขึ้นมาใช่ไหมแต่ว่า เราเข้าร่วมไปแล้วเป็นฝ่ายอักษะแล้วก็ยังมีกลุ่มที่เขาเรียกว่าไม่สนับสนุนก็คือฝ่ายขบวนการเสรีไทยใช่ไหมครับก็คือคนไทยในต่างแดนเช่นอังกฤษฝรั่งเศส ขออภัยอังกฤษสหรัฐอเมริกาแป๊บหนึ่งปากมาสเตอร์พูดเร็วไปหน่อยแล้วก็ คนไทยที่อยู่ในประเทศไทยด้วยก็ปฏิบัติการอย่างลับๆเมื่อ ญี่ปุ่นแพ้สงครามเราก็เลยเป็นยังไงไม่แพ้ไปด้วยเพราะว่าเรามีเสรีไทยพูดง่ายๆเป็นเหตุผลที่ใช้เจรจากับฝ่ายสัมพันธมิตรประมาณนี้ ทำให้เราชนะสงครามเนาะ สักครู่นะครับมาสเตอร์หากลุ่ม โอเคครับผมแชร์ให้แล้วเนาะ เดี๋ยวมาสเตอร์เช็คเวลาแป๊บหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวอันนี้หมดค่าเขาไม่ได้การบรรยายจบลงแล้วเนาะทีนี้มีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ย มีใครสงสัยอะไรไหมครับ ไม่มีนะเดี๋ยวมาสเตอร์เช็คคนอยู่นะครับ เดี๋ยวเช็คคนอยู่กันนะ มาสเตอร์ส่งPowerPoint ไปให้แล้วเนาะสำหรับการ เลคเชอร์ ส่ง PowerPoint ไปแล้ว วันนี้วันพฤหัสเอหลิวครับเอหลิว
มาค่ะ
ขอ stop share แป๊บหนึ่ง เอหลิวมาเนาะโอเคครับผม แอน
มาค่ะ
ต่อมาเป็น ข้าวตัง
ครับผม
กันครับ
มาค่ะ
กัน สักครู่นะ ดีดีมา แล้วก็
มาค่ะ
พัสกร
ครับผม
แล้วก็ต้นน้ำ
มาครับ
โอเคครับผม ทีนี้อย่าลืมนะครับคนที่ค้างงานทยอยส่งกันด้วยนะอย่าลืมทยอยส่งกันด้วย แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน สำหรับชั่วโมงหน้านะครับเราก็จะเรียนในหัวข้อ บทบาทของสตรี ใน สังคมไทยยุคสมัยใหม่เนาะก็จะกล่าวเกี่ยวข้องกับบทบาทสตรีเนี่ยในการเป็นภาวะผู้นำอะไรต่างๆการเข้าร่วม เกี่ยวกับทางการเมืองต่างๆที่ผู้หญิงเนี่ยก็มีสิทธิ์ในการ มีส่วนร่วมได้ประมาณนี้สำหรับชั่วโมงหน้านะครับ แล้วเราก็จะเข้าสู่เนื้อหา อันอื่นเลยก็คือก็จะพูดถึงเรื่อง ผลงานสำคัญของบุคคลต่างๆจนกระทั่งจบเทอมประมาณนี้นะครับที่จะเรียนกันในอนาคต สักครู่นะครับ โอเคมาสเตอร์ไปเช็คคลิปแล้วเวลาเราที่อยู่ในไลฟ์กับเวลาคลิปมันไม่ตรงกัน ก็คือเวลาคลิปเนี่ยมีเยอะกว่าถ้าเกิดดูไปน่าจะ เขาเรียกว่า ไม่ทันแน่นอนดังนั้นเดี๋ยวมาสเตอร์จะปล่อยให้ทุกคนเนาะไปเลคเชอร์ในเวลาที่เหลือ แล้วก็ถ้าใครเสร็จแล้วก็เอาคลิปไปดูเนาะจะมีคลิปอันนึงที่เดี๋ยวเอาคลิปที่ละเอียดไปให้เลยแล้วกันที่เขาจะเนี่ยบรรยายที่พอจะรู้เรื่องเนาะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน ในชั่วโมงหน้าเนาะโอเคครับขอบคุณครับผม